ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งลงแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่รายการการ์ตูน Delivery กันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะกลับมาที่เรื่อง My Little Pony กันนะฮะกับเรื่องราวของ Rarity นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวของ Rarity นั้นจะเป็นมาอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไป หลังจากห่างหายกันไปสักพักกับตัวละคร Main Six ในการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง My Little Pony สำหรับวันนี้กลับมากับยูนิคอร์นสาวสวย ผู้มีความสนใจในเรื่องแฟชั่นและสิ่งสวยงามทุกชนิดอย่าง Rarity นั่นเอง Rarity ปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า Friendship is Magic Part 1 โดยเธอนั้นได้เจอกับทไวไลท์ในระหว่างที่กำลังตกแต่งห้องโถงสำหรับการจัดงานฉลองพระอาทิตย์ประจำปี และทำให้สไปซ์ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ แต่เมื่อ Rarity หันมาเห็นสภาพของทไวไลท์ก็ตกใจอย่างมาก เธอจึงพาทไวไลท์ไปที่ร้านเสื้อผ้าของเธอเพื่อแปลงโฉมให้ใหม่ โดยเธอนั้นให้ทไวไลท์ลองชุดต่างๆ มากมาย และระหว่างที่เธอพยายามใส่ชุดคอร์เซ็ตให้ทไวไลท์ก็ได้ถามทไวไลท์ว่ามาจากไหน เมื่อเธอรู้ว่าทไวไลท์เนี่ยมาจากแคนเทลอตก็ตกใจจนเผลอปล่อยสายรัดคอร์เซ็ตและเล่าให้ฟังถึงความฝันที่จะได้ไปอยู่ในเมืองหลวงของเธอ แรริตี้ก็อยากจะเป็นเพื่อนกับทไวไลท์แต่ระหว่างที่เธอเผลอทไวไลท์ก็รีบวิ่งหนีออกมาก่อน เพราะเธอกลัวจะโดนจับเปลี่ยนสีทั้งตัว ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 23 ชื่อตอนว่า The Cutie Mark Chronicles Rarity ได้เล่าถึงเรื่องราวในวัยเด็กของเธอ ว่าเธอนั้นได้ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นมาตั้งแต่เด็ก โดยการออกแบบชุดสำหรับแสดงละครของโรงเรียน แต่เธอก็ยังไม่สามารถออกแบบชุดได้อย่างที่เธอต้องการทำให้เธอเนี่ยเริ่มหมดหวัง แต่ทันใดนั้นเองเขาของเธอก็เรืองแสงขึ้นมาและลากเธอไปยังที่ต่างๆ ซึ่งเธอก็เชื่อว่ามันเนี่ยได้พาไปหาโชคชะตาของเธอ แต่แล้วสิ่งที่เธอเจอเนี่ยกลับเป็นก้อนหินธรรมดาธรรมดาอยู่ริมหน้าผาทำให้เธอโกรธมาก แต่แรงระเบิดจากสายรุ้งเนี่ยก็เปลี่ยนก้อนหินนั้นให้ปริแตกออก และแรริตี้ก็ได้พบกับอัญมณีมากมายในก้อนหินนั้น เธอจึงเก็บอัญมณีมาประดับชุดให้โดดเด่นได้ตามที่ใจเธอต้องการได้สำเร็จ รวมทั้งได้ cutie mark ของเธอมาด้วย ต่อมาในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 3 ชื่อตอนว่า The Ticket Master เจ้าหญิงเซเลสเทียได้ส่งบัตรเชิญมาให้ทไวไลท์ไปงานกาล่าในเมืองแคนเทลอตซึ่งเมื่อแรริตี้รู้เรื่อง เธอก็ได้จินตนาการภาพในงานไว้อย่างสวยงาม ว่าเธอเนี่ยจะเป็นโพนี่ที่โดดเด่นที่สุดและสวยงามที่สุด และก็ได้พบกับเจ้าชายรูปงาม ซึ่งเป็นหลานของเจ้าหญิงเซเลสเทียในงานกาล่า และเขาก็ต้องขอเธอแต่งงานอย่างแน่นอน และในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 26 ชื่อตอนว่า The Best Night Ever ก็เป็นตอนที่พวกเขาได้เข้าร่วมงาน Grand Galloping Gala จริงๆ Rarity ก็ได้พบกับเจ้าชาย Blue Blood อย่างที่เธอต้องการ ซึ่งเขาก็ดูเหมือนจะเป็นสุภาพบุรุษ แต่จริงๆ ก็เป็นเพียงแค่ต้องการให้ Rarity เอาผ้าคลุมของเธอมาใช้เพื่อไม่ให้เท้าตัวเองเลอะ เท่านั้นยังไม่พอเมื่อ Rarity พาเขาไปซื้อของกิน เจ้าชายยังให้เธอออกเงินเอง และเจ้าชายก็ยังไร้มารยาทโดยการดูถูกแอปเปิลของ Applejack ว่าเป็นแค่อาหารธรรมดาธรรมดาและเดินหนีไป แต่แล้วสิ่งที่ทำให้ Rarity หมดความอดทน คือการที่เจ้าชายผลักเธอมาบังเค้กที่กำลังลอยมาทำให้ตัวของ Rarity เนี่ยเลอะไปหมด เธอจึงต่อว่าเจ้าชายออกมาทุกอย่าง ทั้งการที่เขาหยิ่งยโส ใจแคบ และไม่นึกถึงจิตใจผู้อื่น อีกทั้งยังไม่มีมารยาทอีกด้วย ก่อนจะสะบัดเค้กที่เลอะอยู่บนตัวเธอใส่เจ้าชายไปด้วย ประวัติครอบครัว Rarity นั้นมีน้องสาวอยู่หนึ่งคน ชื่อว่า Sweetie Belle ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของกลุ่ม Cutie Mark Crusader ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 17 ชื่อตอนว่า Stair Master ช่วงตอนต้นของตอน ได้แสดงให้เราเห็น Rarity ที่กำลังหัวหมุนอยู่กับการเก็บกวาดของให้เข้าที่ โดยมีน้องสาวของเธอพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่เธอกลับเอาแต่บอกว่าให้ยืนอยู่เฉยๆ และแล้วเมื่อ Rarity หาริบบิ้นไม่เจอ สวีตี้เลยอาสาช่วยหยิบให้ แต่ด้วยความซุ่มซ่ามของเธอทำให้ม้วนริบบิ้นเนี่ยไปชนกับหุ่นรองเสื้อจนล้ม และยังทำให้ร้านของ Rarity เละเทะไปหมด ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังพยายามอาสาช่วยเหลือพี่สาว เผื่อว่าเธอจะได้ Cutie Mark มาบ้าง แต่ Rarity ก็บอกให้เธอยืนเฉยๆ เพราะเธอต้องทำงานจำนวนมากให้เสร็จ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า Rarity เกลียดน้องสาวของเธอ อีกทั้งยังรักและเป็นห่วง Sweetie Belle มากอีกด้วย สำหรับพ่อของ Rarity นั้นมีชื่อว่า Hundo Flanks หรือที่รู้จักกันในชื่อ Magnum และแม่ของเธอที่ชื่อว่า Cookie Crumbles หรือที่รู้จักกันในชื่อ Betty Buffon โดยพวกเขาปรากฏตัวพร้อมกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 5 ชื่อตอนว่า Sister Hoop Social นอกจากนี้เธอยังเลี้ยงแมวตัวหนึ่งที่มีชื่อเต็มว่า Opalescence หรือที่รู้จักกันในชื่อโอปอนั่นเอง โดยเธอนั้นเป็นแมวเปอร์เซียที่ชอบของสวยงามเหมือนกับ Rarity สุดท้ายมังกรน้อยสไปร์อย่างที่กล่าวไปแล้วในตอนต้นว่าสไปร์เนี่ยตกหลุมรัก Rarity ตั้งแต่แรกเห็น ซึ่ง Rarity เองก็ดูเหมือนจะรู้สึกอะไรกับสไปร์บ้าง และก็ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ต่างสายพันธุ์ขึ้นมานั่นเองสำหรับลักษณะนิสัยที่เห็นได้ชัดที่สุดของ Rarity นั่นก็คือ ความรักสวยรักงาม ซึ่งปรากฏขึ้นตลอดทั้งซีรีส์ โดยความรักสวยรักงามของเธอนั้นก็มีทั้งการตกแต่งสิ่งของรอบตัว หรือช่วยเหลือเพื่อนๆของเธอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือความสวยงามของตัวเธอเอง นั่นทำให้เธอจะโกรธหรือเสียใจมากเมื่อมีใครยุ่งเรื่องความสวยของเธอ และผลพวงจากความรักสวยรักงามของเธอทำให้เธอนั้นมีนิสัยที่ต้องการจะโดดเด่น หรือเป็นจุดสนใจของคนอื่นอยู่เสมอ เช่นในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 20 ชื่อตอนว่า Green is your color Fluttershy มีชื่อเสียงขึ้นมาในฐานะนางแบบ ในตอนแรก Rarity เนี่ยก็ยินดีกับเพื่อน แต่เธอเองก็ต้องการที่จะอยู่ในสปอตไลท์ด้วยเหมือนกัน ประจวบกับ Fluttershy เองก็ไม่ชอบกับการอยู่หน้ากล้องทำให้ทุกคนกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองอีกครั้ง หรือในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 16 ชื่อตอนว่า Sonic Rainboom Rarity ได้ลองกลายเป็นเพกาซัสและผลที่ออกมาคือเธอสวยมากจนดึงดูดสายตาของทุกคน แต่มันก็มีข้อเสียเพราะเธอมั่นใจในตัวเองมากเกินไป จึงบินเข้าไปใกล้พระอาทิตย์ขึ้นเรื่อยๆ จนปีกแสนสวยของเธอติดไฟและถูกเผาจนหายไป และนอกจากนี้ Rarity ยังมีนิสัยที่ตั้งใจทำบางอย่างจนเกินเหตุ เช่นในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 8 ชื่อตอนว่า Look Before You Sleep เธอเอาแต่พยายามจัดชั้นหนังสือของทไวไลท์ก่อน แทนที่จะช่วยกันจัดการปัญหาที่ใหญ่กว่าอย่างการเอาต้นไม้ออกจากบ้าน พลังและความสามารถ ความสามารถของ Rarity มีอยู่มากมาย อย่างการที่เราเห็นกันอยู่จนชินตากับการที่ Rarity นั่งอยู่ที่จักรเย็บผ้า นั่นแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นมีความสามารถในการตัดเย็บ และดีไซน์เสื้อผ้าได้สูงมาก ถึงขนาดที่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ชื่อดังของอาณาจักรได้เลย และด้วยความที่เธอเป็นยูนิคอร์นทำให้เธอนั้นใช้พลังเวทได้นั่นเอง และอาจจะแตกต่างจากโพนี่ตัวอื่นตรงที่ เธอนั้นใช้เวทในการหาอัญมณีหรือการตัดเย็บเสื้อผ้าต่างๆ ถึงแม้เธอจะเป็นโพนี่ที่ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่เธอก็ยังมีความสามารถในการใช้ศิลปะการต่อสู้ที่สูงอยู่พอตัวเหมือนกัน นอกจากนี้เธอยังมีเสน่ห์ต่อโพนี่หรือสิ่งมีชีวิตเพศตรงข้ามกับเธออย่างแรง เช่นสไปค์ที่เป็นมังกร ยังตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบเลย และสุดท้ายความสามารถในการร้องเพลง อย่างในซีซั่นที่ 4 ตอนที่ 14 ชื่อตอนว่า Philly Vanilli ได้แสดงให้เห็นว่า Rarity เป็นนักร้องสมาชิกของวง The Pony Tones เกรดเล็กเกรดน้อย Rarity เป็นตัวแทนของอัญมณีแห่งความใจกว้าง Rarity ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยูนิคอร์น G1 ที่มีชื่อว่า Glory ซึ่งเป็นสีของเธอ และยูนิคอร์นที่มีชื่อว่า Sparkler เป็นรูปแบบ Cutie Mark ของเธอ และก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเรื่องราวของ Rarity นั่นเองสำหรับตัวต่อไปนั้นน้องๆอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบาย